สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาฝึกทำคอปกในตัวแบบง่ายๆกันนะคะ ซึ่งใครที่ยังทำไม่เป็น ลองฝึกดูค่ะก่อนที่จะตัดเสื้อนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ดังที่เห็นในภาพจะเป็นคอปกในตัวนะคะ ให้กดรอยแพทเทิร์นชิ้นหน้าชิ้นหลังออกมาค่ะ รอบอกจากเสื้อที่เห็นจะบวก8เซนติเมตรชิ้นหน้าบวก1เซนติเมตรชิ้นหลังลบ1เซนติเมตรนะคะ ใช้แพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานเลยค่ะ มีสอนอยู่ถ้าใครไม่มีจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าตามในภาพเสื้อจะมีเกล็ดหน้าเกล็ดหลังนะคะ แต่จะสอนเฉพาะทำคอปกในตัวค่ะ ติดกระดุมด้านหน้า เส้นนี้จะเป็นเส้นอก ขยายเส้นข้างคอออก1เซนติเมตร จากเส้นนอกของเส้นอก ตีเส้นมาที่จุดเส้นข้างคอ1เซนติเมตร ให้ตีเส้นผ่านเส้นนี้นะคะ ตีเส้นยาวขึ้นมาเลยค่ะ จากจุด1เซนติเมตรให้วัดออกไป6เซนติเมตร ตีเส้นลงมา10เซนติเมตร ตีเส้นลงมาตรงๆค่ะ แล้วก็วัดเข้า5เซนติเมตร จากจุดนี้ถึงเส้นบ่านะคะ วัดให้ได้4 ครึ่งจะเป็นความห่างของคอปกนะคะ แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นนี้ค่ะ จากเส้นไหนให้วัดออกมา 1.5 แล้วก็ตีเส้นมาที่จุดล่างปก เส้นนี้ให้พับนะคะ เพื่อที่จะกดรอยค่ะ ให้กดรอยจากเส้นปลายปกนะคะ ผ่านเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ ตีเส้นใหม่ค่ะ ในส่วนของคอหลัง คอหลังให้วัดลงครึ่งเซนติเมตร ขยายเส้นข้างคอ1เซนติเมตร โค้งเส้นใหม่ วัดได้8 ครึ่ง จากจุดนี้นะคะ ก็ให้วัดขึ้นมาค่ะ8 ครึ่ง แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดออกไป2เซนติเมตร จากจุด2เซนติเมตร ก็วัดเข้ามาให้ได้7เซนติเมตร เป็นมุมฉากนะคะ จุดนี้ก็โค้งนิดๆค่ะ จากจุดนี้ก็ตีเส้นมานะคะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ จากจุดนี้ให้วางไม้บรรทัดเป็นมุมฉาก วัดเข้ามา7เซนติเมตร เป็นความกว้างของคอปกนะคะ เส้นไหนไม่ใช้ค่ะ แล้วก็มาทำสาบกันนะคะ ให้วัดเข้ามาจากเส้นด้านนอกนะคะ9เซนติเมตร สาบก็จะอยู่ในส่วนนี้นะคะ ค่อยๆโค้งมานิดๆค่ะ ซึ่งในส่วนด้านล่างอาจจะเล็กนิดหน่อยก็ได้ค่ะ จะกุดรอยออกมาให้ดูให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็เส้นนี้ค่ะจะเป็นเส้นสาบ ตัวเสื้อเมื่อตัดออกมานะคะ ในส่วนของสาบเมื่อกดรอยออกมานะคะ แล้วก็ตัดเป็นสาบ เมื่อนำมาประกบกัน ในส่วนของมุมปกก็ตรงกันนะคะ ประกบกันก็เป็นแบบนี้ เมื่อพับคอปก ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของคอด้านหลัง ซึ่งคอปกก็กำลังสวยพอดีเลยค่ะ ลองฝึกกันดูนะคะ ฝึกทำสัก2ครั้ง3ครั้งก็จะเข้าใจ เพราะว่าคอปกเทเลอร์ก็มีอยู่หลายรูปแบบค่ะ ในตอนต่อๆไปก็จะไปทำรูปแบบต่างๆนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ แรกๆอาจจะงงนิดหน่อย แต่ว่าฝึกไปสัก2ครั้ง3ครั้งก็จะเข้าใจในส่วนของคอปกในตัวนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ